แก๊ง Call Center จะมีนายทุนเป็นชาวต่างชาติ มีทีมงานแบ่งเป็นแผนก เช่น แผนกสร้างสรรค์เรื่อง ซึ่งคอยสร้างเรื่องราว เขียนสคริปต์และบทพูด 2. แผนกจิตวิทยา ทำหน้าที่วิเคราะห์พฤติกรรม เพื่อนำมาทำเป็นสคริปต์ 3. แผนกเทรนนิ่ง สร้างทีมเพื่อวิธีการพูด ทั้งที่มาด้วยความเต็มใจและหลอกมา 4. แผนกหาเหยื่อ เพื่อเข้าร่วมทีมแก๊ง Call Center 5. แผนกหาบัญชีม้าหรือบัญชีทางผ่าน เพื่อรับเงินระหว่างเหยื่อและมิจฉาชีพ
กลุ่มเป้าหมายของแก๊ง Call Center
1. คนยากจน คนตกงาน คนมองหางาน คนชีวิตที่ลำบาก อยากมีฐานะดีทางการเงิน 2. คนที่มีฐานะ คนที่มีเงินเก็บ อยู่กับบ้านเป็นส่วนใหญ่ ไม่ค่อยตามข่าวสาร โดยเหยื่อจะไม่จำกัดเพศ วัย การศึกษา หรือศาสนาแต่อย่างใด ทุกคนสามารถถูกหลอกได้ทั้งสิ้น
วิธีรับมือกับแก๊ง Call Center
1. ตั้งสติก่อนรับสายทุกครั้ง ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ให้แน่ชัดก่อนกดรับสาย 2. ระลึกอยู่ในใจว่าสถาบันการเงินและภาคราชการไม่มีนโยบายสอบถามข้อมูลส่วนบุคคลทางโทรศัพท์ 3. ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรามีความเกี่ยวพันอย่างไรกับการหลอกลวงนี้หรือไม่ 4. ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวใดๆ และรีบวางสายให้เร็วที่สุด 5. หลังวางสายให้ตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานหรือสถาบันที่ถูกแอบอ้างทันที 6. หากพลาดพิงเป็นเหยื่อให้ติดต่อไปยังสถาบันการเงินเพื่อระงับ หรือขอความช่วยเหลือทันที
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ผมหมื่นตำรวจตรีพิพัฒน์คงหอมครับ โทรจากสน.หัวหมากครับ ฮัลโหลครับ คุณตีใช่ไหมครับ พอดีเงินบัญชีของคุณน่ะเป็นบัญชีม้าครับ
อันนี้ผมต้องทำไงครับ อ๋อครับ
เดี๋ยวคุณช่วย โอนเงินเข้ามาในบัญชีผมได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการตรวจสอบเงินในบัญชีของคุณให้ครับ
แล้วผมต้องโอนบัญชีไหนครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมโอนไปให้ครับฝากตรวจสอบให้ผมด้วยนะครับ มาครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ได้เงินเพิ่มอีกแล้ว
ตั้งสติ รีบวาง อย่าโอน